เนี่ยนะคะ ก็ เหมียวเป็นคนถนัดขวาเนาะ เวลาเราตกปลาก็ มันก็จะมีตัวเนี้ย เราก็จับ นิ้วเราก็จะอยู่ตรง ระหว่างตัวเกียร์เนี่ยกับตัวคันเบ็ดเนาะ ก็มือก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ แล้วพอเราจะ ปล่อยสายเหวี่ยงไปเนี่ย เวลา casting อ่ะ เราก็เอา ตัวสายเอ็นเนี่ย เกี่ยวไว้ที่นิ้วชี้เนาะ แล้วอีกมือนึงก็ ปลดเข็มขัดตรงนี้ค่ะ มองเห็นไหมคะ แค่นี้เอง พอมันค้างอยู่เนาะ เราก็ เหวี่ยงไปแค่นั้นเองค่ะ ระหว่างเหวี่ยงเนี่ยก็ ให้ หย่อนที่ตรงปลายสายลงมานิดนึงค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่ถึงขนาดนั้นเนาะ อันนี้ หย่อนเยอะไปหน่อย เวลาเราจะเก็บเราก็เก็บ เข็มขัดไอตัว เบลต์เนี่ยให้มันลง แล้วเราก็หมุนมันเข้ามา ก็ คิดว่า ปล่อยไว้ที่ปลายสายประมาณ เท่านี้ค่ะ น่าจะกำลังดี ถ้าเราจะ เป็นลักษณะตกปลาแบบ Casting Style นะคะ casting อันนี้ตกปลาแบบ casting นะคะ อันนี้ก็ เหมือนเดิมอะค่ะ มือเนาะ จับ ที่ตรงนี้แบบนี้ค่ะ เราก็ปลดเข็มขัด ปลดตัวล็อกข้างหน้า แล้ว นี่ก็จะเหวี่ยงแล้วค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ มันก็จะ เราจะปล่อยให้ปลามันเหยื่อเนี่ยกับปลายเอ็นเนี่ย มันก็จะประมาณนี้ค่ะ ถ้ามันสั้น สั้นเกินจนติดตัวเบ็ด มันก็จะไม่มีจังหวะ แล้วบางที มันเหมือนกับไอตัวเข็มขัด เข็มกลัดที่ตัวล็อก ตัวล็อกเหยื่อมันก็จะติดข้างบนปลายอะค่ะ มันก็เลยต้อง ปล่อยให้มัน สายลงมาประมาณ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้อง ไม่ถึงหนึ่งไม้บรรทัดก็ใช้ได้อะค่ะ สิบสองนิ้วเนาะ ไอ้เดี๋ยวเราจะเหวี่ยงแล้วเนาะ ไอ้อะค่ะ ก็ตามนี้เนาะ ไอ้ตัว ตัวกัดก็ ปลดลง แล้วเวลานั่นสายมันก็จะวิ่งไปได้นี่ค่ะ จะเหวี่ยงละ ก็แค่นี้ค่ะ Casting Style เนาะ แล้วพอเสร็จเราก็เอาเข็มไอตัว ล็อกเนี่ย ใช้นิ้วเนี่ยดันเนาะ มันก็จะดัน แบบนี้เสร็จเนาะ เราก็ ค่อยๆหมุน ตัว ตัวลอก พอเสร็จ สายมันก็จะตึงขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็ค่อยๆลากเหยื่อเข้ามาเนาะ ก็ทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมา จนกว่าปลามันจะมากินเบ็ดอะค่ะ เราก็ มีความสุขอยู่กับธรรมชาติอะค่ะ มองนกมองไม้ อ่ะ ทีนี้ปลากลับหัวอีก พอเสร็จบางทีเราก็ต้องสะบัดมันนะคะ ให้ไม่ให้มัน เนี่ย มันก็จะต้องเป็นอยู่ลักษณะนี้ค่ะ เราก็ทำซ้ำไปซ้ำมา โยนไปแล้วก็ casting กลับมา โยน โยนสายไปเนาะ แล้วก็ ค่อยๆหมุนตัวรอกเข้า แล้วก็ มันวิ่งเข้ามาหาตัวเราเสร็จแล้วก็ โยน โยนออกไปใหม่ จนกว่าจะได้ปลา ก็แค่นี้เองอะค่ะ ง่ายๆ ตกปลาแบบ Casting Style ของ คนอเมริกันเขาจะตกปลาแบบนี้ค่ะ